ค่ะพี่ป๊อปเปิลก็อยู่ที่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัววิกผมให้ดูกันนะคะว่า จะใส่เป็นตัวรุ่นไหนดีนะคะ เดี๋ยว พี่ป๊อปเปิลนะคะก็มีในส่วนของ ที่หน้าร้านของเรานะคะ อยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีสมุทรปราการกับลูกค้าค่ะวิกผมก็จะมีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ทรงเลยนะคะ เป็นงานที่แบบ พรีเมียมนะคะ เป็นงานที่แบบว่าใช้ทนใช้นาน แล้วก็ตัวเส้นไหมจะเป็นเส้นไหมที่มีคุณสมบัติเฉพาะนะคะ ก็คือเขาเรียกอะไรนะตัวคุณภาพของเส้นผมอะ ของเราเนี่ยก็คือ มีความคงทนนะคะ ลูกค้าก็คือใช้ได้นานมาก อย่างรุ่นนี้นะคะที่พี่ป๊อปเปิลนำมาให้ดูนี่ก็จะเป็นตัว วิกผมแสกกลางนะคะตัวงานของเขานะคะ เส้นไหมนี้จะเป็นงาน two-tone นะคะ ก็คือตัวด้านบนนี้นะคะจะเป็นสีดำเนาะส่วนปลายก็จะเป็นงานสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลย รุ่นนี้จะมีตัวรีวิวนะคะที่พี่ป๊อปเปิลมีการลงให้ดูเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ เป็นทรงที่แบบว่าความยาวของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มาใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งตัวที่เป็น ตัวผมยาวนะคะ อันรุ่นนี้ความยาวของเขาจะอยู่ที่ประมาณน่าจะ 20 นะคะ 20 25 cm ประมาณนี้แหละนะคะ แต่อีกรุ่นหนึ่งก็จะความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณ 60 cm นะคะ ใส่สวยนะลูกค้านะรุ่นนี้แบบว่า เป็นงานที่ทนด้วยนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเขาเอาไปปุ๊บอ่ะเขาก็เอาไปรีดไป ทำลอนแบบเบาๆเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักดีนะ เพราะว่า มันก็อยู่กับการเล่นของเราค่ะลูกค้าว่าเราอยากจะ ใส่ออกมาให้มันเป็นลุคแบบไหน เนี่ยคือเส้นไหมของเขาก็หวีได้ปกติเลยค่ะ เพราะว่าเรา สั่งผลิตมา โดยเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็รีดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาด้วยนะคะ อย่างเวลาเรารีดเราก็จะรีดกับเครื่องรีดผม น้องขอตัวรีดผมหน่อยลูก เอาตัวรีดผมให้หน่อยเร็ว ตัวรีดผมของเรานะคะ ลูกค้าเราก็สามารถรีดได้กับตัวเครื่องรีดที่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้อย่างที่บอกแหละนะคะ อย่างที่หน้าร้านพี่ป๊อปเปิลนะก็มีตัวเครื่องรีดรุ่นนี้ขายเหมือนกันนะคะ คือเราใช้เองแล้วเราก็ขายด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องรีดผมนะคะ ก็จะเป็นรุ่น นะคะนี่เลยนะคะ มีขายที่หน้าร้านนะคะ มีทุกวันเลยใครที่อยากได้ก็แวะมาเอานะคะ เพราะว่า รุ่นนี้ข้อดีของเขาคือมันจะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ เราก็ใช้เครื่อง รีดปรับไฟต่ำสุดเลยนะคะ เราก็หนีบเข้าไปนะคะหนีบเข้าไปกับตัววิกผมนะคะ ก็คือเราก็ใช้ไฟต่ำสุดก็ค่อยๆรีดทีละช่อไปนะคะ มันจะทำให้เส้นไหมมีความ คงความเป็นธรรมชาติที่สวยนะคะ แล้วก็ไม่เสียด้วยไม่ต้องใช้น้ำยาก็รีดได้นะคะ นี่เลยค่ะ ใครอยากได้วิกผมสวยๆก็แวะมาที่หน้าร้านป๊อป